ก็มาถึงนะครับคันที่สามพี่น้องเด้อนะครับ อยู่บ้านสมนรินทร์นะครับแถวแถวบ้านทางทางงามเนาะ นะครับบ้านหนองแสงห่างกันบ่ไกลนะครับพี่น้อง อันนี้เป็น เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดมีนะครับก็ สามารถนะครับโทรเข้ามาสอบถามสั่งจองกันเขาได้นะครับตอนนี้งานเขาเป็นเดือนหลังหลังหลังสงกรานต์แล้วนะครับ ตอนนี้คิวงานนะครับฮอดหลังสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าเดือนเมษาเฮานะครับ ผู้ใดอยากได้ก็นะครับที่กู้มันพฤศจิกาตุลานะครับเอ้ยนี่นะครับ พฤษภาตุลานะครับก็ สั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้มันก็ออกหลายจังหวัดนะครับหลายภาคนะครับ ทางศรีสะเกษอุบลก็ออกนะครับผมทางขุนหาญ กันทะลอกันทะลักนะครับออกแล้วก็ทางอุดรนะครับทางหนองคายแล้วก็กาฬสินธุ์ออก ออกหลายๆพื้นที่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลัง ฝนกำลังลงนะครับ แล้วก็นะครับเครื่องยกมันนะครับก็ยังหน่อยอยู่นะครับพี่น้อง เพราะว่าความต้องการของตลาดหลายนะครับเพราะว่า หมู่บ้านหนึ่งน่ะรถนะครับ เป็นสิบสิบคันนะครับ ที่นี่ ไอ้กำลังการผลิตเท่ากับอาจจะบ่ทันนะครับผม ยังก็ต้องไล่ส่งอยงซี่แหละครับเพราะว่าผมก็ผลิตได้แค่มือละสองคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ติดตั้งก็ ประมาณมือละสองสามคันก็ส่ำนั้นนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าก็มันเดินทางเนาะงานไกลงานไกลนะครับบางเที่ยก็ได้สองคันบางคันก็ได้สามคันนะครับผมอันนี้เป็น เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับ ตัวนี้ นะครับติดตั้งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี บ่ต้องเอารถไปนะครับบ่ต้องเสียเงินค่ารถ เอารถไปจอดที่อู่หรือนะครับเดี๋ยวทีมงานของเรามาติดตั้งที่หน้าบ้านเลยนะครับนี่ ไม่ต้องเสียค่ารถบ่ต้องเหมารถไปแต่ผู้ใด บ่มีรถก็ต้องได้เหมารถเสียค่ารถสองรอบนะครับแล้วก็ต้องไปรอเอาเป็นอาทิตย์ก็จังใดก็ยังมีนะครับแต่อันนี้สั่งไว้แล้วก็ เดี๋ยวถึงเวลาผมจะโทรนัด ไม่เกินวันสองวันผมก็โทร นัดแล้วผมก็สิมาตามนัดนะครับผม นะครับไล่ส่งมาเรื่อยๆไล่ส่งมาเรื่อยๆนะครับ นะครับมื้อนี้ก็ได้ต่อไฟเฮ็ดเอานะครับ เป็นสีเขียวเหนียวซับนะครับผมคันที่แล้วก็อยู่บ้านทางงามก็สีเขียวห้าสิบแรง นี่เพิ่นก็เบิ่งตัวอย่างมาจากคันนั้นก็นะครับให้ คันนั้นโทรสั่งให้ผมก็มาติดให้นะครับอันนี้รุ่น เอ็ม นะครับรุ่น เอ็ม ที่ราคาสูงกว่าราคารุ่น L นะครับ หน่อยหนึ่งนะบ่หลายนะครับ เพราะได้ค่าเนื้อจากโลสองโลครับพี่น้อง โอเคนะครับผมคอยติดตามชมกันนะครับพี่น้อง เอ็ม ยู นะครับก็เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ ยกสูงนะครับผม สายไฟเด้อสายไฟ <laughs> นะครับ เอ็ม ยู นะครับกระบอกเดียวกับพ่อนะครับเหลือแหล่แล้วพี่น้อง นะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับ อันนี้ไอ้แล้ว เบิ่งตัวอย่างมาจากบ้านทางงามนะครับผม ตัวนี้ ปั๊มแห้งก็ก็ก็รุ่นน้อยอีกนะครับ ยกสินิ่มกว่ากันอีกนะครับมันเป็นรุ่นใหญ่ฐานมันฐานมันสิใหญ่กว่ากันมันก็สิยกนิ่มนะครับ เอ็ม ยู พี่น้อง สวยนะครับสวยยกสูงนะครับหาเมตรกว่านะครับผมยกได้ ไม่ดันเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ปกติ นะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ นะครับมื้อเช้าก็สามใช้นะครับโทรมาสั่งนะครับ หลังสงกรานต์ยังจะมาอีกนะครับ แล้วก็ พฤษภา เดือนพฤษภาก็จะมี เอฟ ซี สามใช้สั่งไว้ตั้งแต่สี่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ เป็นอิสกิหาสิบสี่แรงนะครับเพิ่นสั่งไว้แต่โดนแล้วนะครับ ประมาณสี่เดือนแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็จะเป็นการถอนมันกันหลายแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็จังสั่งหรือว่าลงคิวกันไว้นะครับ ทดสอบนะน้องชิน ค่อยๆค่อยๆหน่อยเออ พอ นะครับ หัวอัดจระบีนะครับอัดกันเนี่ยเด้อครับเด้อ ยืดหยุ่นหรือว่านะครับ รักษาให้มันได้โดนๆนะครับ ยืดอายุการใช้งานนะครับ ผม เอ็ม ยู นะครับ ตัวนี้ สูงนะครับ สูงก็ลดน้อยอยู่นะเพราะว่าฐานมันสูงล้อมันใหญ่นะครับ ล้อใหญ่มันที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ กำลังหลายก็ยกดีนะครับ ฐานมันใหญ่ อันนี้เจ้านี่ไอ้แล้วก็สั่งผ้าสามสิบผืนนะครับ ผ้ากระส่งทุกมื้อนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มีผ้านะครับ หรือผ้าบ่พอก็จัง add ไลน์หรือว่า สั่งมาที่เพจผมก็ได้นะครับ เพจ อู่ไพฑูรย์การเกษตรแล้วก็ add ไลน์เดี๋ยวเบอร์โทรนะครับ ไลน์ผมที่เบอร์นี้นะครับเด้อ นี่เบอร์นี้นะครับ add ได้ทั้งสองเบอร์หรือว่าโทรมาถามก่อนก็ได้นะครับ
ใส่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 กระจกใส่น้ำได้ปะ
โทรมาทางไหนนะครับ กระจกหูหูลืมหู เขาบ่เชื่อมหูมาให้
เอาลืมหู
<laughs> เขาลืมหู
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ครับ
มันนั่นรุ่นใหญ่
ขอโทษหลาย ๆ มันลืมหู ครับ
ครับครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่แหละ เดี๋ยวผ่านมาเดี๋ยวมาติดให้ เดี๋ยวจะเอาอันหูมานำ มันลืมหูเนาะ หูขาดหูนึงวะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง หันหลังเอาดูๆก็ได้ดอก โอเคนะครับพี่น้องเนาะจังไปพอกันอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ รอบต่อไปสามคันที่เก่านะครับ มีอำเภอภูสิงห์ ภูสิงห์รุ่นไหนเนาะบัดนี้จำบ่ได้ ภูสิงห์นี่สี่สิบแรงแล้วก็ขุนหาญ สี่สิบแรงแล้วก็ขุนหาญห้าสิบแรง สีหยังบุพี่น้องสามเครื่องนะครับ นั่นแหละมืออื่นขึ้นของไปฮอดขึ้นของทันทีออกทันทีเลยนะครับ เอฟซีทั้งพุ่นล้อล้อได้เลยนะครับเฮ็ดกับแก้มล้อเลยเด้อนะครับพี่น้อง แล้วไปพ้อกันอยู่พุ่นหลังเฮาบัดทีนี้